เอาล่ะเอาล่ะสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้อยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Dino หรือว่า Craft World ก่อนเลยคลิปนี้ไม่ได้การแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วนะครับสำหรับเกมฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ วันนี้ก็มีอัปเดตนะครับสำหรับตัวของเกมนะอัปเดตค่อนข้างที่จะ แปลกใหม่ไปเลยนะครับก็ล่าสุดเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามานะเพื่อนๆนานๆทีนะครับนานๆทีก็คือแบบอาทิตย์หนึ่งหรือว่ามาทำคลิปนี่แหละให้สำหรับคนที่เล่นอยู่นะครับก็ได้ลองเข้ามาเล่นนะสำหรับเกมก็ยังเปิดอยู่นะเพื่อนๆนะแล้วก็ราคาโทเค็นก็ยังมีราคาอยู่นะครับแต่ในเรื่องของการฟาร์มเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ถ้าคำนวณจริงๆตัวของ coin เนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราขาย coin หรือว่าเราขายดินขายอะไรเนี่ยนะครับมันก็ยังราคาดีอยู่นะครับเท่าที่ผมเช็คนะราคาของต่างๆนะครับนี่นะก็ ถ้าเราอยากจะขายน้ำนะครับก็ลองดูเนี่ยก็ได้ยังได้ coin อยู่นะครับราคาก็ ยังไม่ถือว่าแย่นะครับถ้าดูใน timing นะดูดิตัวของอันนี้ราคายังเท่าเดิมนะครับถ้าที่ผมจำได้ราคามันอยู่ประมาณนี้เลยนะ <laughs> ทำไมอยู่ดีมันขายของมันขึ้นสีแดงหมดเลยวะอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะ Energy 5,000 นะ ของต่างๆนะครับก็เพื่อนๆก็ดูเลยนะส่วนน้ำมันก็ถือว่าราคา ค่อนข้างที่จะ กำไรน้อย <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของราคาส่วนอัปเดตนี้นะครับมันเป็นอัปเดตที่แปลกไปใหม่ที่ผมบอกไปนะครับก็คือตัวของพลังงานเรานะครับเพื่อนๆสังเกตว่าพลังงานของเราเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัวฐานนะครับตรงนี้ด้วยนะก็คือเราต้องขยายฐานตรงนี้แล้วก็ ทำพื้นที่ตรงนี้เป็น city นะครับที่เขาเคยวาง roadmap ไว้ก็ถือว่าเกมมีอัปเดตนะก็จะทำให้แบบ มันมีในเรื่องของคอนเทนต์ในการเล่นหรือว่าใช้ทรัพยากรนะครับแต่ข้อเสียสิ่งหนึ่งที่ผม ไม่ชอบก็คือว่าสมมติถ้ามี collab นะครับไอทรัพยากรฝั่งทางเนี้ยมันไม่ได้ไปใช้ในฐานนู้นเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยแหละที่รู้สึกว่าไดโนไม่ค่อยไม่อยากจะทำแบบเนี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นการอัปเดตในเรื่องของ ตัวเกมหรือขยายฐาน ไปสู่ในเรื่องของ patch ต่อไปเนี่ยผมว่าอันนี้ก็โอเคนะครับ อ่ะโอเคนะครับ Energy ตรงเนี้ยถ้าทุกคนสังเกตผมเต็มแค่ 10,000 นะแต่ผมไม่สามารถทำเครื่องอะไรได้เลยนะครับ ถ้าเอาสายสุดผมน่าจะเล่นตัวของน้ำมันนะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับหรือว่าตัวของ Energy Energy ก็เดี๋ยวลองดู Energy ดูนะ เห็นปะ Energy ผมน่าจะอัพได้ถึง10นะครับ จริงๆอัพไปก็เท่านั้นอะทุกคนนะครับ9 7นะครับเนี่ยเอาเท่านี้ก่อนนะแล้วก็ใส่น้องเข้าไปนะถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับผมถึงแม้มีทรัพยากรนะครับน้ำมัน ตัวของไอ้นี้ผมจำไม่ได้ลาวานะครับถึงผมจะมีทรัพยากรครบ แต่ผมไม่สามารถ craft ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ energy คือ 500,000 นะครับ 550,000 เลยแม่งเยอะมากเว้ยทุกคน ผมก็เลยมองว่าแบบเอ้ย energy จะเอามา craft ขนาดเนี้ย คือมันต้องทำยังไงก็คือต้องอัปเกรดตรงนี้ครับ อันนี้ผมก็ซื้อของเตรียมไว้แล้วนี่นะครับ ก็อัปเกรดเป็นเลเวล8นะ ก็ตรงนี้มันจะบวกขึ้นถ้าทุกคนสังเกตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 20,000 อันนี้อัปเกรดขึ้นไปนะครับ แล้วเราสามารถ skip ได้นะ ให้เสร็จโดยใช้ตัวของ เหรียญ นะครับเหรียญเขียวแล้วกันนะ ตัวนี้นะครับ3,600ก็จะเสร็จเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ skip เรารอ 3 วันนะครับ เราก็จะได้ ตัวอุปกรณ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เลเวล4เลเวล6นะ พลังงานตรงนี้แต่เนื่องจากของผมอ่ะไอฐานเนี้ยมันคือฐานใหญ่หรือว่าเป็น ID หลักนะครับ ผมก็มีตัวนี้อยู่แล้วนะ นี่ทุกคนสามารถ ซื้อได้เลยนะครับ ใช้ 2 นี่นะ เราสามารถกดซื้อได้นะครับ โดยใช้แร่ อันนี้เราก็จะวางตรงนี้ไปเลย นี่ไง เสร็จแล้ว นะครับ ก็ใช้เวลาอยู่นะครับ skip โดยตัวของอีกเหรียญหนึ่งนะ อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็จะเป็นตัวของโซลาร์เซลล์2แล้วก็สิ่งที่เราจะได้มานะครับ ก็จะเป็นตัวของ พลังงานนะครับ 2.72 นะ ก็จะได้ 1.8K ต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ อันเราก็ซื้อต่อเลยก็ได้นะครับอันนี้มันใช้ดิน กังหันลมนะ ก็กดซื้อไปเลยนะครับ แต่เราดูพื้นที่ด้วยนะเพื่อนๆนะ ถ้าพื้นที่เราวาง ไม่พอนะครับ ก็ตามนั้น <laughs> ถ้าพื้นที่นะ แต่ข้อดีคือมันไม่ทับกันไง เนี่ยเราสามารถซื้อได้เลย อันนี้ซื้อได้อีกนะครับ อันนี้ซื้อได้ 5 อันเลยนะ อันนี้ซื้อได้ 2 นะครับ เดี๋ยวเราซื้อให้หมดเลย อันนี้ใช้ไฟ 5 นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือฐานตรงนี้ใช้เลเวล8แล้วก็เลเวล9นะครับ ระยะเวลาก็ตามนี้เลย 2 ชั่วโมง 1 วันในการสร้าง เราจะซื้อได้ต่อคือเลเวล8มันก็จะปลดล็อกเป็นแบบนี้ เอ้ย อันนี้น่าเล่นนะ อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ พลังงานแล้วก็อันนี้แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่แต่ก่อนคือมันเป็นในตัวแบตเตอรี่ที่เราเวลากดเราจะเสียแบตเตอรี่ใช่ไหม หรือมันแยกกันวะ อันนี้ก็แปลกดีนะ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราลองอันล่างให้ทุกคนดูนะ อันนี้เหมือนจะเป็นตัวชาร์จ ไม่มีพื้นที่แล้ว โอเค พื้นที่ไม่มีแล้วนะครับ มันน่าจะได้พื้นที่ตรงนี้ เรียบร้อยกังหันเสร็จแล้วนะครับ ก็ เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ โดยใช้ทรัพยากรตรงนี้ เอ้ยเกมถือว่าตรงนี้ผมมองว่าโอเคเลยนะ timing นี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ในเรื่องของการอัปเดตทรัพยากรได้ใช้สักที เพราะว่าเราเล่นไดโนเนี่ย เราจะเจอปัญหาก็คือว่าของมันไม่ได้เอาไปไหนต่อใช่ปะแต่ถ้าเอามาเล่นแบบเนี้ยผมว่าโอเคเลยนะครับ แต่พลังงานแม่งใช้เยอะจริงนะครับ แปลว่าของ tier สูงๆเนี่ยจะเล่นไม่ได้เลยนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าพลังงานของผมมันเต็มแค่ มันแค่10,000ไงนะครับเดี๋ยวผมลองใช้ดูนี่เห็นปะอันนี้แค่อันนี้นะก็ 5K แล้วครับแล้วลดฮวบเลยนะ ตรงนี้ก็ มันก็จะชาร์จเต็มนะครับก็คือ1ชั่วโมงแหละ1ชั่วโมง ก็เล่นใหม่ตอนนี้ผมว่าน่าสนุกนะครับเพราะว่าราคาเหรียญก็ไม่ได้แพงถ้าจะซื้อเหรียญตัวของคอยมาอัปเกรดนะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเหรียญเขียวกันดีกว่าเหรียญเขียวนะครับก็ราคาแพงสุดคือ80ดอลนะครับก็จะได้ 14,000 ถูกสุดคือ80นะครับประมาณ1ดอลนะก็ USDC นะครับตรงนี้เลยแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้น่าจะเกี่ยวกับของที่วางนะครับ บวกพื้นที่แน่เลย อันนี้ก็เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนบวก2คูณ2นะครับใช้พื้นที่ อันนี้ก็น่าจะ2คูณ2เหมือนกันเลยนะ ไม่แน่ใจนะครับว่าอันนี้คืออะไรแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับสามารถเอามาซื้อนะครับตัวของเทรดได้ก็เวลาเทรดอ่ะมันจะมีจำกัดเทรดนะครับวันละ10ครั้งถ้าสายฟรีนะตรงนี้ก็ดูโฆษณาได้นะครับเพราะว่าถ้าใครปิดโฆษณาเพื่อนๆก็กดไปเลย ตรงนี้ก็energy นะครับ แล้วก็หมดแล้ว คูณ energy แล้วpower นะครับ power pack นะครับก็คือ boost ให้มันเต็มอันนี้คือ boost power มีอะไรหลากหลายดีนะครับผมก็ไม่ได้เติมแล้วนะตัวของ Pro Account แล้วก็ตัวของ Trade Pass นะครับตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วสำหรับ ตัวของเกมนะเพราะว่าแค่ timing พลังงาน 5,000 ตรงเนี้ยนะครับก็หมดแล้วแปลว่าเล่นได้แค่นี้เลยนะครับสำหรับ ใครที่จะมาเล่นอย่างตัวนี้ก็คือทำอะไรไม่ได้นะครับต้อง มีสิ่งหนึ่งที่เราสามารถไปได้ก็คือตรงนี้นะครับที่เราต้องอัพขึ้นไปนะก็ของผมจะเป็น 20,000 นะครับ 20,000 30,000 จนถึงแสนแปลว่าตรงเนี้ยทรัพยากรนะครับมีคนซื้อไปอัปเกรดแน่ๆ ก็เดี๋ยวรออัปเดตใหม่ อีกคลิปหนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ เลเวลนะครับเลเวลที่ผมปลดไปถึงเลเวล10แล้วนะตอนนี้เลเวล7ใช่ปะ8 9 10นะครับก็ตามตัวของ timing ไปก็โอเคนะครับ เอ้ยน่าสนใจดีนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูราคาเหรียญกันสักนิดนึงนะครับก็ราคาเหรียญตอนนี้คือ 1M นะครับประมาณ96ดอล ก็รูดเลยนะรูดเลยนะครับก็ถือว่า มันไม่มีกระแสแล้วช่วงนี้นะครับถ้าใครดูใน timing ช่องของผมอะอย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะครับว่า NFT ตอนนี้มันแทบจะไม่มีอะไรดึงดูดแล้วนะครับก็ถ้าไม่เป็นเกมเก่าๆนะถ้าเกมใหม่ๆแทบจะหาไม่เจอแล้วครับ ก็ มีแค่ว่าเกมเก่าแล้วก็เอามาอัปเดตประมาณนี้หรือว่าได้ถอนนะครับเดี๋ยวว่าเกมนี้จะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมถ้ามีการถอนหรือว่าผมคำนวณแล้วมันได้กำไรเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีคลิปถอนให้ทุกคนดูนะครับแต่ถ้าใน timing เนี่ยผมยังไม่ลง detail เท่าไหร่ละกันนะก็เพื่อนๆก็ลองเข้ามาในเว็บแล้วก็ลองเล่นดูนะครับถ้าเป็น ID ใหม่ผมไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารูปแบบมันจะออกเป็นแบบไหนนะ ID ใหม่ ไม่รู้ว่าจะยากหรือเปล่านะครับแต่ทุกคน ยากแน่ๆนะเริ่มต้นอ่ะยากเพราะว่าแม่ง <laughs> โอ้ อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด ดูพลังงานแม่งใช้ดิแต่ก่อนไม่จำเป็นเลยอ่ะแต่ก่อนตัวของแบตเตอรี่ไม่จำเป็นเลยนะ อันนี้คือแบบเปลี่ยนเป็น power ก็สุดจริงนะครับก็หวังว่ามันจะราคาจะกลับขึ้นมานะหรือว่าคนสนใจเยอะขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมก็ได้กำไรนะในช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ราคาเหรียญมันรูดก็เท่าทุนก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณด้วยครับถ้าใคร อยากจะรู้เกมอะไรเพิ่มเติมนะครับก็มาพูดคุยใน live stream เพิ่มเติมได้นะครับถ้าใครแบบตกหล่นเกมไหนหรืออยากรู้เกมไหนตอนเนี้ยที่ผม earn อยู่นะครับก็มาคุยใน stream ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็มีเกมหนึ่งที่แบบมันนิ่งๆนะครับที่ผม live stream อยู่นะสำหรับคนที่ชอบดูคลิปนะครับก็ลองมาถามใน live stream ได้หาข้อมูลใน live stream ได้ตอนที่ผมไลฟ์ก็ประมาณนี้ละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า